สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTOCAMP นะครับ วันนี้ผมก็มาที่น้ำตกโตนลาด ซึ่งเป็นน้ำตกลับของ ที่นี้นะครับ ลับยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าบรรยากาศ ชิลเลย สำหรับที่นี้นะครับ ค่าบริการ 20 บาทต่อคน ก็ได้วิวหลักล้าน บรรยากาศหลักล้านเลย คุ้มเลยนะครับ 20 บาท ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวก็จะลงไปเล่นน้ำ ซึ่งผมขับรถมาใช้เวลาประมาณ 40 นาที นะครับ นี่ก็คือจุดกางเต็นท์ของผม นี่ มาทีนี้เขาจะมีห้องน้ำให้นะครับห้องน้ำจะอยู่ฝั่งทางนั้น แยกชายหญิงเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นลานที่ว่า เขาจะไว้กางเต็นท์กันนะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปข้างในอีก ฝั่งทางนู้น เขาจะห้ามกางครับเขาจะไม่ให้กางเต็นท์เขาจะให้กางแค่ตรงนี้ซึ่งผมก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ บรรยากาศตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ไปเล่นน้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก ไป เล่นน้ำดีกว่า โอ้น้ำเย็นมากทุกคน โอ้สดชื่น เดี๋ยวผมจะนอนแช่น้ำสักชั่วโมง เพราะตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงละ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกัน เย็น โอ เคครับทุกคน ผมก็ จะทำมื้อเย็นกินละ ซึ่งมื้อเย็นวันนี้ก็ นี่ สุกี้หมู หาซื้อได้ตาม โลตัสบิ๊กซีนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาทานคนเดียว เป็นมื้อเย็น มาเรื่อยๆ โอเคครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับ ซึ่งผมก็ทำกาแฟแล้วก็ ทำมื้อเช้าแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูน้ำตกข้างในนะครับ เดี๋ยวขอทานกาแฟก่อน เมื่อคืนที่นี้อากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะครับ ในทุกที่ที่ผมไปที่นี้คือว่าบรรยากาศดีที่สุดละ ทั้งเสียงน้ำ เสียงของสัตว์ป่าเมื่อคืนนะครับ อากาศก็ดีด้วยอากาศตอนกลางคืนเย็น ถึงขั้นสั่นเลยนะครับเมื่อคืน ตื่นมาก็จะแสบๆจมูกนิดนึง เพราะว่า อากาศเย็นเมื่อคืน บรรยากาศตอนเช้าก็เงียบ ก็จะมีแค่ เจ้าหน้าที่นะครับ มีแค่เจ้าหน้าที่ที่มาเดินปิดไฟตามห้องน้ำหรือว่า ศาลา ก็บรรยากาศดี แล้วเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูห้องน้ำด้วยว่าสะอาดไหม เดี๋ยวขอทานกาแฟก่อน โอเคครับทุกคน ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไป ดูห้องน้ำว่า เป็นยังไงบ้างแล้วก็ พาเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไป ดูน้ำตก นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆซึ่งผมนอนอยู่ข้างบนเมื่อคืนนะครับ นี่จะเป็นศาลา ก็มี Wi-Fi ทีนี้ก็มีบริการ Wi-Fi ฟรีนะครับ นี่ เราเตอร์จะอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ ก็มีบริการไฟฟ้าให้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ คงไม่เป็นไรเนาะ อันนี้จะเป็นโถฉี่ สำหรับผู้ชายนะครับ นี่ ฝั่งทางนี้จะเป็นของผู้หญิงผมไม่เข้า นี่เป็นห้องน้ำ ไปได้ไหม เปิดไฟติดนี่จะเป็นอ่างล้างหน้ามีกระจกให้ด้วย นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ มีห้องอาบน้ำแล้วก็ ห้องส้วม เป็นโถ โอ้ ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอาบน้ำที่นู้นดีกว่า ตอนนี้ก็ 7:40 ได้ละ ประมาณ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววของ นักท่องเที่ยวเลย ถ้ามากันหลายๆคนเขามี ที่ให้ ก่อไฟได้นะครับ ถ้ามาหลายๆคน ตรงนี้ก็จะเป็นลำธาร ซึ่งน้ำก็มาจากน้ำตกข้างในนู่นในป่านู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับในการเดินเข้าไปประมาณ 400 เมตรนะคร่าวๆก็ประมาณนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าระยะทางเท่าไหร่ ซึ่งที่นี้เมื่อวานผมมาแล้วแหละ แต่ว่า คนเขามาเยอะ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ว่าเป็นน้ำตกลับอ่ะมันไม่ใช่น้ำตกนี้นะครับมันจะเป็นน้ำตก ที่ ต้องเดินป่าเข้าไปข้างในอีก ซึ่งเป็นเส้นทางที่ คนเข้ามาได้นะครับก็คือน้ำตกนี้แต่ถ้าน้ำตก ที่ว่าลับจริงๆก็ เป็นเส้นทางป่าเลย คือเราต้องเดินป่าซึ่งการที่จะเข้าไปที่น้ำตกนั้นนะครับ ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเลย ซึ่งเมื่อคืนผมก็ได้พูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้ว ก็ การจะมาตกปลาไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ข้อห้ามเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ ผมเอาเบ็ดตกปลามาด้วย ก็เลยดียังดีที่ผมลองถามพวกพี่ๆเขาดูก่อนใครสนใจที่นี้นะครับก็ search Google Map เลยว่าน้ำตกโตนลาด มันจะขึ้นมาเลยนะครับ ค่าบริการก็คนละ20 บาท กางเต็นท์ด้วย20 บาทเท่านั้น มีห้องน้ำ มี Wi-Fi ฟรี มีไฟฟ้าไว้ให้ด้วย ผมมาถึงแล้ว ใกล้แล้วแหละเรามาถึงแล้วโอ้โหนี่เมื่อวานคนมาเยอะนะครับ ซึ่งนี่ ปัญหาของการมาเที่ยวในแหล่งอุทยานแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นขยะแขวนอยู่เลยผมไปทางนู้นก่อนเป็นไง นี่คือน้ำตกที่คนสามารถเดินทางเข้ามาง่ายที่สุดนะครับ ไม่ใช่น้ำตกลับมีความสุขดูสิแล้วก็สักครู่ นี่จะเป็นลำธารที่ว่าจะขึ้นต้องขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งข้างในขึ้นไปไกลเลยแหละ จะมีน้ำตกอีก5น้ำตกนะครับ ถ้ารับจริงๆเราต้องเข้าไปข้างในอีกนะ ตามลำธารไปเลย ซึ่งถ้าจะไปก็ต้อง ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาก่อน แต่แค่ที่นี้ก็ Amazing แล้วแหละครับ นะ ไปอาบน้ำดีกว่า ผมจะโดดดีไหมอ่ะ มันดูสูงๆไงไม่รู้ เอาวะเอาไงเอากัน โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ไปกระโดดน้ำตกเมื่อกี้นะครับผมก็กลับมาเล่นน้ำตรงแคมป์ เพื่อที่จะนอนแช่น้ำสบายๆแล้วก็ เก็บของกลับบ้านนะครับ สำหรับใครที่ชอบ คลิปธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทางช่อง KTOCAMP ถ้าเดี๋ยวเรา ไว้เจอกัน คลิปหน้า ซึ่งเดี๋ยวผมจะ หาดูว่าบรรยากาศที่ไหน สวยๆ งามๆ เจ๋งๆ แบบนี้มั่ง ไป เจอกันครับ บ๊ายบาย